สวัสดีครับฟาร์มศักดิ์สิทธิ์ท่องท่าแค วันนี้มาดูชันโรงนะครับ ที่เราแยกรังมาเป็นเวลาประมาณ 2 เดือน นะครับรังนี้ผมมาเช็ควันนี้ 2 เดือนนะครับเขาเริ่มมีนางพญาแล้วก็สร้างนางพญาขึ้นมาใหม่นะครับ เดี๋ยวผมพามาดูนะครับ เนื่องจากว่า รังนี้ตอนที่ผมแยกมานะครับ ไม่มีนางพญานะครับ ก็คือผมแยกมาเอามาเฉพาะไข่แก่กับไข่อ่อนนะครับ แล้วก็ มีชันโรงงานติดมานะครับ วันนี้ครบ2 เดือนแล้วนะครับ ผมมาเจอว่าเขาสร้างนางพญาขึ้นมาใหม่แล้วนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับดังนี้นะครับชันโรงอายุ2 เดือนนะครับ แยกรังมาตอนแยกเนี่ยไม่มีนางพญานะครับ วันนี้ประมาณ2 เดือนเขาสร้างนางพญาขึ้นมาใหม่นะครับ เป็นนางพญาตัวใหม่ที่ ชันโรงสร้างขึ้นมาเองนะครับ เพราะว่า ตอนแยกเนี่ยไม่มีนางพญานะครับ นี่นะครับ ถ้ามีนางพญาเนี่ยไข่เขาจะเริ่มสร้างไข่ขึ้นมานะครับ สังเกตง่าย ๆ เลยว่า ถ้าเขาเริ่มสร้างกลุ่มไข่ขึ้นมาใหม่นะครับ แสดงว่านางพญาเริ่มสร้าง ขึ้นมาแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เดี๋ยวให้ดู เมื่อกี้ผมเห็นนางพญาแล้ว คือรังนี้ตอนแยกมา ผมเอามาแต่ไข่ ก็คือมีไข่แก่ไข่อ่อน แล้วก็ชันโรงงานนะครับ เดี๋ยวให้ดูนี่กลุ่ม นางพญาอยู่ในกลุ่มไข่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ นางพญาตัวบนด้านบนสุดเห็นไหมครับ ตัวใหญ่ๆเนี่ยถ่ายเจอพอดีเลยครับ นี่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  นางพญานะครับ เป็นนางพญาตัวใหม่เลยที่เขาสร้างขึ้นมาเองนะครับรังนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเราแยกรัง ชันโรงนะครับ จาก1รังเป็น2รังเนี่ย รังที่1อ่ะก็คือจะมีนางพญาอยู่แล้ว ส่วนรังที่2ไม่มีนางพญานะครับ ผ่านมา2 เดือนก็จะสร้างนางพญาขึ้นมาใหม่นะครับ เป็นนางพญาตัวที่2อยู่กับรังที่2ที่แยกมานี้นะครับ นี่นะครับก็ สรุปแล้วกันนะครับว่าชันโรงรังนี้ สร้างนางพญาตัวใหม่ขึ้นมานะครับ ในระยะเวลาประมาณ2 เดือนนะครับ นี่ถือว่าเป็นผลสำเร็จก็รอให้เขา ขยายไข่ขยายชันโรงงานต่อไป ขยายรังให้โตขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราก็สามารถแยกรังใหม่อีกนะครับ เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ